อ้อยที่มันมาปลูกมันต้องเป็นลำอยู่แล้วเด้อบ่ มาทดลองปลูก
มันก็สิเป็นลำนั่นตั่วมันก็สิแก่เติบอยู่ทางพู้น
ทั้งเด้
แต่เหยียบอะ
ไม่เรียบดิ
อืม แม่น
จากแต่เขาบ่เห็นเห็นแต่มันเป็นกอกไม้มาลองมาแรงอยู่
อืม บักกามนี่มันเก็บเก็บมือเดียวบ่คือเอามาตากคือว่าไว้
เออมันเก็บข้าวเดียว
ไว้ไว้ให้งัว
กาเก็บมันที่เก็บ
<sighs> ง่วง
ว่าท่านเที่ยงคืนเราเดินทางเนาะ
เออมื้อนี้เที่ยงคืนก็ นอนกันอ้อ เดี๋ยวไปเอาใบขับขี่มาก่อนต่อต่อใบขับขี่ รถยนต์ นั่งเล่นพักผ่อนนำ
นั่น
นี่
แต่ว่าอันมันได้อ้อยมาเถอะ
เอาละครับ
เดี๋ยวนะไม่ต้องไป
เอาแล้ววะ หืม
ของมาดูมาดู เราบ่มีหมู่เพิ่นก็ต้องมีแม่นบ่
น่าสิมี
เพราะเขาปลูกแต่อ้อยแม่
อืม
เนี่ยไปใส่มีแต่อ้อยมันก็ต้องมีนะ
อืม เบิ่งเพิ่นปลูก หญ้ามีแต่ต้นใหญ่ใหญ่เพิ่นปลูกถิ้มเลยนะ
เออ
บ่มีเวลาตัด
ไม่เปีย
เพราะว่า มีปอไปนี่มันกลายเป็นสองคนนะยายเข็มเป็นผู้เดียว เพราะว่ายาย อั่น ยายเข็มเฝ้าลูกเงี้ย เฝ้าหลาน เพราะว่าลูกลูกเพิ่นออกลูก
พอดีได้ของไปฝากเนาะ
ก็เลย แบ่งเบาภาระไปหลายเติบฝึกงาน
ดีพอดี
<coughs> รถเกี่ยวกับรถ อั่น สิบล้อนี่ก็จอดไว้ซื่อบ่ถิ้มไว้
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็มาซ่อมไปเกี่ยวหน้าปัง
มันบ่ยังซ่อมบ่นี่ ยังพัง
บอกกันซ่อม
อืม แบบนี้ก็ ดี
แต่ว่า
เอามาลองปลูกก่อนเนาะ
เออเอามาลอง
สิปลูกเพื่อหยังนี่อ้อยนี่คือปลูกหญ้าปลูกหยัง
อ๋อสิปลูกมองคอกงัวเลยลูก
อ๋อ
พอมันเป็นแดนต่ำแล้วก็มีสปริงเกอร์น้ำ
อืม เห็นว่ากินอะไรก็กินอะไรเนาะอ้อยเนาะ
เออคนพอมันคนกินแล้วงัวจะเย็น
<laughs>
คนมันบ่กินซุมื้อนี่จ้างมันกินก็บ่กิน
อืม
มันขี้คร้านกัด เห็นบ่ยายปลูกพี่ละลำซ้ำแขนพิเศษ บ่มีกินจะคนดูหลานเนาะ โอ้ยแต่ยาย